สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถ Isuzu D-Max นะครับผม2010 นะ ตัวข้าวหลามตัดนะครับผม คันนี้มาโปรเจคเตอร์ Bi LED นะครับผมSLX Bi LED Dual Shift นะครับ ก็แสงก็อย่างที่เห็นเลย นี่คือไฟต่ำนะ ผ่านฟิล์ม 40% แบบซีดแล้ว <laughs> ซีดมากนะครับ แต่ก็ยังเห็นเป็นมัวๆอยู่เห็นไหมครับ เพราะฟิล์มมันน่าจะเก่าละ เดี๋ยวลองตั้งแต่แฟลชไฟนะ เริ่มต้นใหม่ 1 2 3 4 1 2 3 4ไฟสูงโคตรแรง <laughs> ไฟสูงเนี่ยจะได้จากหลอด LED นะ กับโปรเจคเตอร์ด้วยรวมกันนะครับ เนี่ย ไฟสูงอย่างแรงเลย ไฟต่ำก็แน่นๆเลย สว่างลงพื้นดีมากเห็นไหมครับ ชัดเคลียร์มากๆเลย โอเค ไปกันเลยครับกับ test drive นะวิดีโอนี้ ไปกันเลยครับ รถไฟเลี้ยวอย่างเท่อะดูดิ <laughs> กระพริบอย่างเท่อย่างรัว ให้ดู cut off ของเราครับ cut off ก็เห็นไหมครับ คมชัดสว่างมากๆเลยแรง เป็นโปรเจคเตอร์ที่แรงมาก <laughs> แสงสว่างมากนะครับ แม้ว่าโคมไฟจะ โคมไฟจะมีหมองแล้วก็มีรายงานแล้วบ้างนะครับ แต่แสงก็ยังออกชัดเต็มอย่างนี้อยู่เลย คือโปรเจคเตอร์มันแรงมากครับความแรงเขาสุดยอดเลย เพื่อนร่วมทางเรามาแล้วหนึ่งคันครับผม หลายคนสงสัยว่าแยงตาไหมก็ดูคันนี้นะครับ ว่าเขาจะยกไฟสูงใส่ผมไหม เห็นไหมครับ พี่เขาไม่ยกนะครับ ก็แสดงว่าผ่าน อันนี้ไฟหน้านะ เพียวๆนะ ลองปิดไฟดิ <laughs> ปิดไฟ เปิด โอ้โห สบายเหลือเหลือ เหลือจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ขอรณรงค์ด้วยละกันเรื่องของการเปิดไฟตัดหมอกพร่ำเพรื่อนะครับผม <laughs> นะครับ ให้เปิดเฉพาะเวลาที่จำเป็นอย่างเช่นฝนตกนะครับผมวิสัยทัศน์ไม่ดีมีหมอกควันอะไรอย่างเงี้ยครับนะกับไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เรามาดูไฟหน้าเราอัปเกรดไฟหน้าอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะ ดู SLX Bi-LED นะครับ ตัวใหม่นะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย ขายไปแล้ว2คู่ <laughs> ยังไม่รีวิวเลย นะครับโคตรแรง ตรงนี้ปิดไฟดูปิดเปิดเห็นไหมครับปิดกับเปิดเห็นความชัดเจนได้แบบไม่ต้องแบบเล็งไม่ต้องอะไรเลยปิดกับเปิดไฟต่างกันชัดเจนมากนะครับ โอเค อันนี้รถเป็นเกียร์กระปุกนะก็จะขับยากนิดนึง เดี๋ยวในวันนี้พาวนไปทางนี้หน่อยแล้วกันดูเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ แต่จะไม่พาออกไปถนนใหญ่นะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่รถเยอะมากครับ เพราะคนเริ่ม ตั้งแต่กี่ปีหลังน่าจะ4 5 6 ปีคืนหลัง นะครับคนมาใช้ถนนเส้นผ่านกุมภาวาปีเยอะมากครับ เนี่ยตรงนี้มืดๆเลย มีไฟอัปเกรดข้างทางนะปิดไฟเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับก็จะมีไฟข้างทางก็พอเห็นอยู่นะครับแต่ก็ถือว่ามืดนะ เดี๋ยวลองเปิดไฟครับนี่ เปิดก็สว่างเลยปิด เปิดเห็นไหมครับต่างกันมาก <laughs> โอเคก็ไฟหน้ามันสว่างเนาะยังไงมันก็ขับได้สว่างปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะ ปิด เปิดเห็นไหมครับ ไฟสูงก็โอ้โห <laughs> ไฟสูงลั่นลั่น ลั่นจริงๆ เต็มเต็ม เต็มมากๆ อาจจะพาไปดูที่มืดหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าเส้นนี้เขาเอาเครื่องสูบน้ำมานี่หรือเปล่านะครับแต่ เส้นที่ผมใช้ประจำ เขาเอารถเครื่องสูบน้ำมารอบรรเทาน้ำนะครับบรรเทา ระดับน้ำนะครับ โอเค ตรงนี้มืดเปลี่ยวหน่อยแล้วก็อยู่ข้างวัดนะครับ ไฟสูงก็ลั่นๆเลยนะดูดิ ไฟสูงโคตรแรง รถคันไหนที่ต้องการไฟสูงแรงๆนะครับอัพเกรดโปรเจคเตอร์แล้วก็เพิ่มไฟสูง LED ด้วยนะครับกรณีรถที่ไฟสูงกับไฟต่ำมันแยกกันนะ ถ้าคนต้องการความแรงนะครับความสะใจ ของไฟสูงนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้เอามอเตอร์ปรับระดับนะครับผมก็เลยไม่ได้ตั้งไฟเผื่ออะไรมากมายนะครับตั้งพอดีใช้งานนะครับ เนี่ยอันนี้มืดเปลี่ยวเลย ดูดิ cut off คมชัด ยิ่งมืดยิ่งชัดครับ เห็นไหม โอ้โหไฟสูงโคตรแรง <laughs> ไฟสูงอลังมาก บอกเลยครับไฟสูงสะใจไฟต่ำอย่างแรง ไฟสูงโอ้โหไฟสูงโคตรลั่น <laughs> ลั่นมากครับ เนี่ยครับ นะไฟสูงยาวๆเลยแล้วกัน กับ ใบไฟสูงนี่เปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับ ใช้หลอด LED เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับปกติของเดิมมันจะเป็นฮาโลเจนนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกเพิ่มหลอดได้เลย แรงสะใจ ไฟต่ำก็แน่นๆ ไฟสูงหน่อยแล้วกันโอ้โห ไฟสูงลั่นมากบอกเลย <laughs> สะใจวัยรุ่น นะครับ ส่วนไฟต่ำก็สบายๆนะ ผ่านได้ไหมเอ่ย อ๋อผ่านได้อยู่ เนี่ยครับมันจะมีเครื่องสูบน้ำอย่างนี้มา โอเครถผ่านได้ไหม โอเคผ่านได้ก็แสดงว่าตรงนั้นผมก็ผ่านได้ เนี่ยครับก็ไฟสูงลั่นๆไฟต่ำแน่นๆ อัปเกรดโปรเจคเตอร์แล้วมันขับสบายจริงๆครับอันตอนแรกเนี่ยคันนี้ก็คือเป็นโคมเดิมฮาโลเจนนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยใส่หลอด Xenon มาตั้งแต่ออกรถใหม่เลย ไฟสูงก็เป็นหลอด Xenon นะ แต่ไฟที่ออกนะครับมันออกไม่ค่อยเยอะเลยไฟค่อนข้างบางนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาไฟหน้าไม่สว่างลูกค้าก็แวะเอารถมาติดตั้งอัปเกรดโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผม เลือกเป็นตัว SLX นะครับผมสว่างมากสว่างเวอร์ โอ้ย ทำไมคันนี้มัน ไฟมันเข้าตาอย่างนี้โอเคไปครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการซ้อมเรือนะครับผมซ้อมแข่งเรือ นะครับซ้อมเรือยาวอ่ะนะครับเพราะว่าอีก ไม่กี่วันก็จะมีประเพณีแข่งเรือที่กุมภาวะปีนะครับผมก็ <laughs> เป็นประเพณีประจำปีนะครับ ก็ถ้าว่างก็แวะมาดูกันได้นะครับที่อำเภอกุมภาวะปีนะครับผม โอ้ ผมไม่น่าขับเข้ามาเลย ไหนๆได้มาละขออภัยด้วย ในความไม่สะดวก นะครับ แล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วครับที่มืดเปลี่ยว กลับมาเขตชุมชนเราบ้าง ก็สว่างไสวนะครับผมกับ SLX ตัวนี้เป็นแสงขาวนะจะเป็นแสงขาวนะครับผมแต่เป็นแสงขาวที่เป็น Dual Shift นะครับ ก็คือมี2ชิปทำงานร่วมกัน ทั้งไฟสูงและไฟต่ำเลยดังนั้น ไฟต่ำและไฟสูงมันก็จะแน่นมากๆนะครับ และดีมากๆด้วย นะดูครับรถสวนทางมาเขาก็ไม่ยกไฟใส่นะครับดังนั้นก็สบายใจได้นะครับผม พ้นไหม พ้นอยู่ ไป ตรงนี้ก็เขตชุมชนนะมีไฟข้างทางรบกวนเยอะแยะมากมายนะครับไฟหน้าเราก็ยังสว่างอยู่เลย ปิดไฟ เปิดไฟดูดิ โอ้โห คนละเรื่อง <laughs> คนละภาพนะครับผม ก็สว่างไสวนะขับรถไปไหนก็เห็นทุกอย่าง นี่ครับเขตชุมชนขับรถสวนทางไปมาก็สบายๆครับ ตัวนี้เป็นลืมบอกไปโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นเลนส์ขนาด3นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น blue lens ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ให้แสงสว่างที่ผมว่าโอ้เป็นโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ลูกค้ามาเลือกไป อันนี้คู่ที่2แล้วนะครับ ก็ขับได้สบายๆ โอเค เดี๋ยวจะพาไปที่มืดเปียกสักรอบหนึ่งเนาะ ไปดูความยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ไฟมันแรงมากครับ แรงจริง ไอเสียงรัวๆนี่คือเสียงไฟเลี้ยวนะครับ <laughs> เสียงไฟเลี้ยวนะ ไม่ใช่เสียงอะไรช็อตนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะ ไฟ สว่างไสว เห็นไหมครับ อัปเกรดโปรเจคเตอร์แล้วมันรถก็ขับง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แต่ไฟสูงอย่างลั่นครับ ผมชอบมากเลย <laughs> ชอบจริงๆ ไฟสูงลั่นมากๆ จะมาก่อนไหมอ๋อ โอเค เดี๋ยวทางเดียวกัน โอเค เดี๋ยวให้รถกระบะคันนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะให้ดูมุมนี้นิดนึง ดูนี่ครับ มุมนี้จะเห็นชัดมากว่าแสงมันพุ่งเป็นลำเลย อย่างเช่น มันจะไม่ฟุ้งทางซ้ายไม่ฟุ้ง ทางขวาไม่ฟุ้ง เห็นไหมครับ แล้วก็ cut off จะถูกตัดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็น cut off รถของเราแล้วอย่างชัดเจนเลยนะครับ ไฟสูง โอ้ ไฟสูงลั่นจริงๆครับ โอ้ ไฟต่ำก็แน่น ไฟสูงก็สุดยอด ดูดิ ไฟสูงนี่เต็มเลย แรงมาก ไฟสูงคือแบบ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไม่ต้องอะไรมากมายสุดยอดจริงๆ โคตรลั่นไฟสูงกลับมาที่ไฟต่ำเห็นไหมไฟต่ำก็ชัดเจนไม่ฟุ้งกระจายครับ แต่ไฟสูงนี่โอ้โห โคตรแรง ไฟสูงลั่นมากๆครับ สำหรับคนที่อัปเกรดโปรเจคเตอร์อยากได้ไฟสูงแรงๆก็นี่เลยครับ นะครับ แต่ต้องเป็นรถกลุ่มที่เป็นไฟสูงไฟต่ำแยกกันนะครับ อัพโปรเจคเตอร์ด้วยแล้วก็อัพไฟสูงด้วย ได้ลั่นแบบนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ตอนที่ผมแนะนำลูกค้าคือ จริงๆแล้วไฟสูงไม่ต้องเอาแรงขนาดนี้ก็ได้นะเอาธรรมดาก็ได้นะเพราะโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็มีไฟสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าเลือกตัวที่ คุณภาพหน่อยละกันอะไรเงี้ยครับก็เอาตัวแรงหน่อย สว่างไสวเลยแรงสะใจลั่นมากๆ ไฟสูงลั่นๆเลย โคตรแรงนะครับโอเคก็ test ได้นะกับ D-Max ปี 2010 นะครับที่มาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi-LED SLX นะครับผม Duo Shift นะครับก็อย่างที่เห็นเลยพร้อมไฟสูง LED นะ สองอย่างนะครับผมก็สว่างไสวเลยโอเคต้องขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ไว้วางใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักแล้วแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ